อะไหล่แท้ถอดออก อะไหล่กระจอกใส่แทน อย่างนี้ชอบไหมวัยรุ่นจ๋า
ชอบครับพี่
<laughs> ชอบไหมจ๊ะ
ชอบครับ
เอาชอบก็แชร์ไป ร้านเดียวในประเทศไทยนะอ้าว หนึ่งจุดเก้า LDA ครับ โฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด กระจังหน้าตัวโครเมียมมันหายไปนะครับ เนื่องจากเจ้าของเดิมน่าจะถอดอะไหล่ขายก่อนจะปล่อยยึดนะไป เดี๋ยวมาพาเบิ้งโปรโมชั่นกันนะราคาเงินสด ห้าแสนกว่าบาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ทุกอาชีพ ตั้งแต่มื้อนี้ฮอดสงกรานต์ปีหน้างวดผ่อน หกพันแปดร้อย บาทวัยรุ่นจ๋าล้อแม็ก อาร์ อี สามสิบ นะ สวยๆ นะ ดีนะไม่ถอดไฟหน้า
วุ่นเลยล่ะที่นี้
<laughs> เออมันถึงกับว้าวุ่นกันเลยทีเดียว ดีนะไม่ถอดไฟท้าย เอาแค่กระจังหน้า ถอดไม่ทัน สงสัยไฟแนนซ์ไปถึงบ้านถอดไม่ทันวัยรุ่นจ๋า นะ สวยๆ โอ้โห ยางหนาๆหน่อยนึง นะทุกอาชีพครับ บัตรประชาชนใบเดียว ตั้งแต่วันนี้ถึงสงกรานต์ปีหน้า ผ่อน หกพันแปดร้อย บาท อ่ะเมื่อบ้านปีใหม่ก็ยังผ่อน หกพันแปดร้อย เมื่อบ้านออกพรรษาก็ยังผ่อน หกพันแปดร้อย เมื่อบ้านสงกรานต์ก็ยังผ่อน หกพันแปดร้อย หลังสงกรานต์ไปแล้วผ่อนราคา หนึ่งหมื่นห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นวัยรุ่น ชมเลย อ่าโอ้สวยเลย เสียงหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ต้องเติมอีกหน่อยนึงนะบ่หวานมาเลยนะ โอ้โหโคตรสุดประเทศไทย วัยรุ่นจ๋าเอาเปิดแคปได้ ไม่ห้าหมื่นโล หน้าจุงหน้าจอ ทุกอาชีพ บัตรประชาชนใบเดียว มา หาไอเสมรถซิ่งได้เลย นะมาจัดได้ทุกอาชีพครับ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดของถมป่ามงป่ามง ทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยากบัตรประชาชนใบเดียวมา ห้องเครื่องครับ เครื่องพันเก้าเดิมๆเลย หนาแผ่นเพจเดิมร่องแก้มเดิมฝากระโปรงน็อตไม่ขยับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบ นะถูกใจไหมวัยรุ่น
ถูกครับพี่
โปรโมชั่นนี้ หนึ่งจุดเก้า LDA อะไหล่แท้ถอดออกเอาอะไหล่กระจอกใส่แทน อย่างนี้ก็
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ <laughs> อ้าว นะโคตรสุด เดี๋ยวเปลี่ยนกลับขึ้น เดี๋ยวเปลี่ยนกลับขึ้นหน่อยนะอ้าววิธีการจองครับ แอดไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทร ที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเลี้ยงให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสม รถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงไอ้ครับ เดี๋ยวไอ้จัดให้ ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน ราคาโคตรสุด โคตรถูก พิมพ์คำว่าสุด สุด แล้วก็สุดไกเสม แชร์ไป คุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ ว่าไงไปรุ่น